แต่เม
ฮัลโหล <laughs>
เดี๋ยว
โดนตัดหน้าตลอดเลยช่วงนี้ไม่รู้เป็นไร ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่ truefaster นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ Caldonia นั่นเองนะครับ เย
เย
เย้
้
้
เย้
อย่า
<laughs> นะครับผม วันนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์
เฮ้ย
Caldonia นะฮะ แล้วก็มี คนมาจอยด้วยกันหลายคนเลย ก็มีน้องพลอยนะครับ แขกคนแรกเลยน้องพลอยครับ
น้องพลอย
น้องพลอยพลอย
สวัสดีค่ะ
ทำไมกอนบีเหรอกอนบีจูคูคัสเหรอ
เพลง <laughs> แล้วก็พี่เฟิร์ส Wizard1st นะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
แล้วก็สตีฟคุง แล้วก็หนุ่มแม็ก
ครับผม
ครับ แล้วก็ DINO นะครับ
ดีโน่ไหนอะอ๋อ
ดีโน่ ข้างๆผมทางขวามือล่าสุดมาจอยเล่นจอยทีม
Can you say greeting?
UC ด้วยกันก่อน
Greeting?
Say hi
Hello, hi, yeah.
แล้วก็ BINSI อีกคนนึงนะครับ BINSI ก็คือคนที่นั่งข้างบนผมนั่นเอง เดี๋ยววันนี้เขาจะมาเล่นด้วยกันกับผมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเล่นมินิเกม Grind กันนะครับผม ก็ ขั้นแรกเลยวิธีการเล่นก็คือกดที่ Nether Star นะฮะเกมเมนูแล้วก็ไปที่Elytra นะครับ ที่ขวาแล้วก็
เกมเมนู
Queue for play ทีนี้เราก็รอ
อืมโหลดเกมนาน
Let's go Grind.
ตามไม่ทันขอเอาใหม่นะฮะ
กำ
เกมเมนูอ๋ออิไรท่าโอเค
เกมเมนูแล้วก็ไอ้นี่ไง Grind
ที่เป็นรูปปีก Elytra แล้วคลิกขวา ทีนี้เราก็เตรียมบินกันได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าแปลกใจถ้า DINO กับ
จับขึ้นเกม
BINSI ได้คะแนนเยอะนะ เก่งกันมาก
ไม่แปลกใจ
เปลี่ยน
เขาเจ้าบ้านเขาเจ้าบ้านเขาเป็นเจ้าบ้าน
เจ้าบ้านเจ้าบ้าน
เจ้าบ้าน
เจ้าบ้าน
โอเค ready
ready
แบบ ready
ready to play
Game will start shortly
ไม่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 พร้อมได้
ทำไมผมมัน
ไหม
not ready อ่ะ
กำ
ไม่พร้อมเลย
ไม่พร้อมเหรอไม่อ๋อ
เออใช่ไหมให้ not ready ได้ไหม
โอเคโอเคโอเค
ไม่ทันแล้วตอนนี้
You are ready เออ
เอาละ
เป็นผู้หญิงไง
No I'm a gentleman.
no
No I'm a gentleman. วิธี
มุกนี้ก็ได้
อะไรเนี่ย
เราบินเอาแต้มนะครับ ไม่ได้บินเอาความเร็ว แล้วก็ถ้าจะแต้มเยอะก็คือเราต้องบินเข้าตรงกลางห่วงก็ได้มากที่สุดนะครับ
อุ้ย
Let's go
ว่ายังไงวะ
แวบ
โอ้ย
จะบอกว่าถ้าเกรดสีเขียวมันยังมีอยู่เราสามารถกดชิปเพื่อเร่งความเร็วได้ด้วยนะ
ครับ
เวลาเราล่วงๆอะไรอย่างเงี้ยเราเงยหน้าขึ้นแล้วก็กดชิปเพื่อเร่งความเร็วเพื่
กดชิป
อให้มันกลับมาที่เดิมได้ ไม่
ชิปกู
อ๋อ
งั้นจะร่วง
หายเดี๋ยวชิปกูหาย
กำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีชิบหายด้วยนะ
ตั้งปุ่มใหม่พี่ตั้งปุ่มใหม่
ว้าว
เออ
เพื่อ
โอ้โหดูท่าเอ้ยไม่ใช่
โอ
ไม่ค่อยเย้อะเลยอ่ะ
ดู
110 คะแนน
ดูคะแนนได้ไหม รู้สึกเศร้าจุง
ไม่คะแนนผมเลยนะ
เฮ้ย
พอได้ 66
อ้าว
พลาดไปอันหนึ่งว่ะ
เฮ้ยพี่วิสาทได้76
ข้ามไปหลายอันเลย
ใค
ฉันแพ้แน่นอน
รยังบินอยู่เนี่ย
บาย
ยังมีคนบินอยู่อีกเหรอ
ผมเอง
ใช่มีอีก 2 คนลุงเบสกับหัวแดงๆนั่น
ลุงเบส
ที่สาม
ใคร ลุงเบสได้ที่ 3เฮ้ย
อู้ โอ
ออกมาที่4เฉ
้
มาคนสุดท้าย
ยเลย
BINSI first place
โคตรโกง
หนูลองสุดท้ายอ่ะ
โอ้ผมที่สุดท้ายเลย
โอ้พลอยเอง
หือ เดี๋ยวนะทำไม
น่าสงสาร
<laughs> เวรกรรมเอาใหม่เอาใหม่
ไป
เกม
เตือตานี้แค่เซิร์ฟก่อน
รอบ
มา
ถือว่าแค่ซ้อม
อีกเกมมาอีกเกมเร็ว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 
ไปเกมไปเกมเอาเลยไปเลยทุกคน
ปึ๊บ ปึ๊บ
เร็ว
เดี๋ยวกำลังเข้า เดี๋ยวพี่ เดี๋ยว
พี่เฟิร์สคึก
อันนี้คนละ map ด้วยเหรอ
ฮะ
โอ้
ใช่ใช่ใช่มันเปลี่ยน map ด้วย
ใช่มันจะมีบน map กันไป
อ่ะ แล้วก็นั่งแล้วก็มานั่งนั่งได้ปะวะไม่ได้โอ้
ไม่ได้
นั่งไม่ได้ plugin
โอ้
นั่งได้เฉพาะข้างนอกนี่หว่าโคตรแย่
ไม่ได้อยู่ใน map นี้
แย่จัง
เลย noob server อะไรเงี้ย
ใจเย็นพี่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ่ะแล้วกด ready แล้วยกเลิก ready ไม่ได้ด้วยนะ
ก็มันคนมันครบแล้วอ่ะคน ready ครบแล้วเขาก็จะ start shortly
คนมันครบแล้วอ่ะ ห้ามเลิกนะพลอย
ฮะ
ครบแล้วห้ามเลิกนะพลอยไม่
นาน
ไม่ใช่
ดีนะ
คนละอย่างแล้ว
อะไรนะ จิตเตอร์ลิง มันจะเสียง
อุ้ย
Butterfly ดีกว่า butterfly มือไม่เสีย
ตีกันรัวๆตอนเนี้ย ไปแล้วนะเอ้ยจะบอกว่าถ้าเกิดบินชนหรืออะไรอย่างเงี้ยระวั
อ้าว อ้าว
งเกมมันจะหยุดนะฮะ
อ้าว
หมายถึงว่า
อ้าวเรียบร้อยเลยครับศูนย์คะแนนครับ
อ้าวไม่ทันแล้วพี่ หยุดละ
ถือว่าล่วง
ศูนย์คะแนน
12 คะแนน
อะไรอย่างเงี้ย
ว้าว
เมื่อกี้หนูมองไม่เห็น
เวรกรรม
checkpoint อะอยู่ไหนกันไม่รู้
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเล่นใหม่
checkpoint อยู่ไหน
ทำไมต้องก้มหัวตามด้วยคืออะไร
ว้าว
ก้มหัวตามก้มหัวตามเกม
เฮ้ยพลาดว่ะพลาดชิบหายละ
อ๋อ รู้สึกพลาดมาก
แอะ
แอะด้วยนะ
เ
แอะ
เกม end in
ย้
ชิบหายได้แค่3
130
โอ้
โอ้ยโคตรกากอะ
โดนแซงโอ้144แล้ว
โอ้โหพี่36เดี๋ยว
โอ้โห
โอ้ 160แล้ว
โอ้โห โอ้โหลุงเบส โอ้โห
โอ้ที่สามอีกแล้ว
โอ้
ดูยังมีโอ้โห 162
เวนเซ่
ศูนย์คะแนนอ่ะ
ดูสกอร์เขาดิโอ้โห
ทำไมพี่ลงไปข้างล่างอย่างนั้นล่ะ
แน่
เดี๋ยวนะถ้าคนแพ้นี่มีกติกาเอ้ยมีกฎแบบ
ไม่มีไม่มีลงทงไม่มี
ยังไงวะเนี่ย
โอ้ไม่มีไม่มี
ยัง ไม่มียังไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
ยังไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่มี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 
ยังไม่มียังไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี
คนมาจอยเพียบเลยอ่ะเมื่อกี้เข้าไปพูดในสกายเขาทีเดียว
โล่งเลย
ปึ๊บอ่ะหนูเข้ามาในมินิเกมแล้ว
อ่ะเข้ามาไม่ได้เกมอ่ะตามไปแล้ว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 
มาแล้วมาแล้วเขาก็มาแล้วเขาก็มาแล้ว
อ๋อเหรอ
นี่เขาเย่เยี่ยวเขาเย่เยี่ยวใช่ไหมไปใช่ไหมตือ
อ๋อเหรอ เมื่อหนูออกไปเดินเล่นข้างนอกเลย
ใจเย็นนะพี่
สวัสดีครับพี่ตู่
โอ้ แมป
พี่ตู่
เดี๋ยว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 
สวัสดีครับพี่ตู่
พี่
เสียงคุกเสียง
อย่าเพิ่งพาดพิง
ตะเบะเนี่ยตะเบะ
จะลาย
ถึงเขา
ตะเบะ
ฮะ
ทำความเคารพ
เย่
มา
อะไรเขาทำอะไรกัน
เราก็เริ่ม
ไงก็พี่ ลุงตู่ไงลุงตู่
สวัสดีค่ะ
เราเจอลุงตู่แล้ว
เป็นลูกตู่ตอนไหนวะเนี่ย
ตู่ฟาสเตอร์
ตูบัตเตอร์
ดูพัด
อ้าวลืมกด ready
Ready ready to play
ready
โอเค
no
วันวันวัน
no แวน อุ๊ยโดนวาร์ป
อืม
คือยัง
นึกถึงทหารที่เขาลงมาจากเครื่องบิน
แบบ airdrop airdrop airdrop
นะเรา
airdrop อะไร airdrop
มองดูดีๆเก้าอี้มันอาจจะเหมือนโถส้วม
ดีนะที่ไม่อยู่
ไปแล้ว let's go
ไงดี
โอ๊ยไม่ตรงกลางรู้สึกเศร้าจุง
ลองกด F5 นะจะช่วยได้
วัน
โอเค ผมรู้ละฝรั่ง
อ๋อเลย
โอ้
เขา
เลยเลยโอ้โอ้โอ้เลยเลยเลย
คะแนน
ว่า
โอ้โอ้ไปไหนต่อ
วับ
ปุ๊บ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 
ไปตามรอย redstone อ่ะ
ไม่ นั่นไงโดน
มีการไหม
อ้าวทางไหนวะเฮ้ย
ขึ้นที่ขึ้นโอ้โห
no
8/10 แล้ว
ฮึบ
<laughs>
หลงทางงงไม่ได้เล่นนานคืออะไร
กำ
บินไปไหนไม่รู้
พลอยพลอย
คงได้
โอ๊ยจะล่วงแล้วจะล่วงแล้ว
สวัสดี
ร่วง
โอเค
เรียบร้อย
53คะแนนเองแง่
เอ อปึ๊บโอ้โห
พลอย ต้องเข้าช้าๆพลอยต้องแบบ เร็วไปมันจะเร็งไม่ค่อยได้ต้องกด
ช้า
F5 ดูด้านหลังแล้วก็เข้าช้าๆเล็งตรงกลาง
ไม่พี่หนูหาตำแหน่งไม่เจอ
อืม
<laughs>
<laughs> ต้องรีบเข้าไม่งั้นตำแหน่งหาย
บินซี่กับดีโน่
หนูหาไม่เจอ
คะแนนมาแรงมากอะ
สุด
ลุงเบสยังได้อยู่ ลุงเบสจะแซงไหมลุงเบสแซงบิน
แต่กี้ที่7ที่ 8
ที่
ซี่ด้วย
เนี่ย
สอง
โคตรเท่เลย
โอ้โห
ๆอืม
ถ้าหนูปรับไอ้นี่ไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นเลย
ไอพวก PVP เก่งนี่แม่งจะแบบ เล่นในพวกนี้ไม่ค่อยได้ สังเกตดู
ทำไมหนูเล่นไม่ได้ทั้งที่ PVP ก็ไม่ได้เหมือนกัน
โอ้
เออ
<laughs> แย่เลยทีนี้
เฮ้ยหนู
โอเค
PVE ไงเขาเรียก PVE
Player vs Monster เปลี่ยนใหม่เป็นสาย Survival ดีกว่าอย่างเงี้ย
Enemy
ปะอีกสักตาดึงตานี้ลงโทษไหม
ใช่ไหม
อืม
ไม
ลงโทษ
เอาไม่
่
อะไรอ่ะ
ลงโทษไม่ลงโทษโอเค
no
อ๋อ
ไม่ลงโทษไม่ลงโทษไม่ลงโทษ
ความต่างชั้นของฝีมือมันเยอะ
ลงโทษทีตายแน่เลย
อืม
โอเคตานี้ตาสุดท้ายแล้วกันแบบ
พูดแล้วเจ็บใจ
โอเคตาสุดท้าย
ยืนหยัดว่าต้องได้เยอะสักครั้งล่วงคนแรกเลย
ขอเถอะ
Final
เฮ้ย
เอ๊บ
Final game
last game Come on Come on ดึด
Let's go.
อยากเห็นหิมะแถวบ้านอย่างนี้มั่งจังนะ
โอ้โห
ทำไมบ้านเราไม่มีหิมะตกมั่ง
มีความสุขมากเลย
เฮ้ยทำไมกูตกวะเออ
ต้องย้ายบ้านไปเกาหลี
อ๋อแหลก
<laughs> เฮ้ยย้ายไปได้ก็ดีพี่มันจะไม่กลับมาเมืองไทยอีกเลย
โอ้โห
<laughs> ติ่งเอ็กโซปะเนี่ย
นะ
เอ็กโซปะเนี่ย
เฮ้ยได้ทุกวงอ่ะขอให้แบบดูดี
ได้ทุกแบบ ได้หมดและสดชื่น
ได้หมดถ้าหล่อ
ว้าว
ได้หมดตลอด
ได้หมด
อีแม็กมึงคิดอะไรปะเนี่ย
เฮ้ยบ้า
โอ้ยโอ้ยพี่เลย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 ปุ๊บ
บ้า
โอ้แม็ก
ปุ๊บปุ๊บเออ
เลยน่านตากลำพูนลำปาง
เลยได้
เออ
เลยได้เลยได้แต่ว่าเรา
โอ้พี่
กดชิปแล้วบินวนกลับมาได้
เป็นที่โหล
เฮ้ยอ่ะ
ไม่ กดชิปกดชิป
เอ้ย
เฮ้ย
หนูนึกว่าหนูจะเป็นที่โหลไปแล้วนะเนี่ย
<laughs> จะเป็นที่โหลแล้วเนี่ย
เอาเฮ้ยเดี๋ยวหลงทางเมา
หนูนึกว่าจะที่โหลแล้วนะ
แม็ก
โหล every time
แม็ก
every day
แม็กอย่าบอกนะว่า แม็กมึงแ
ไอ
สโมกวีด
พ้ผู้หญิงอะแม็ก
ไอเอลพี
เดี๋ยว
เฮ้ยผู้หญิงเก่งๆเขาก็มีเยอะเดี๋ยวนี้ความสามารถมันก็ไม่ต่างอะไรกับ้ผู้ชาย
โอ ใช่ใช่ไหมโอ้โหจับมือเลยพี่
จะ
เออ
ไว้ผมจะปั่นให้แม็กเฉยๆไม่มีอะไร
เพศเดี๋ยววะ
<laughs>
อยากดราม่าเหรอ
จะปั่นให้แม็กจะปั่นให้แม็กจะปั่นให้แม็กไม่มีอะไร
เหยียดเพศเหรอ ปั่นในแม็กใช่ไหมหรอ
ทำไมเวลาบินแล้วก็ชิปบินไวๆไม่ได้
ไอที่ปั่นวะไอที่ปั่นวะ
ไม่เป็นไรพี่
ไม่เป็นไร
ครับ
ปั่นทาง Facebook อ่ะ
โอ้ย
GG
มา
ไอมอนปั่นด้วย
จี
<laughs>
จีจี
โอเค
GG
จีจี
จบเกมแล้ว
พลอยกับพี่นี่ใกล้กันตลอดเลยนะคิดอะไรกับพี่ปะเนี่ย
อืม
<laughs>
โอ้ยพี่หนูออกเกมตอนนี้ได้ปะ
แหม
โอเคตานี้เรา
ตีแม่งอะ จบเลยอ่ะ
ช่วงนี้ก่อนดีกว่านะครับผมก่อนที่มันพี่เฟิร์สจะพา
จบละ
เสียงอะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
อะ
นี่ไงขอนั่งก่อน
แม่ บินนะ
เฮ้ย
อ๋อ
<laughs> บินได้ด้วย
ไงอะ
บังเอิญว่าดังในเซิร์ฟนี้ไงก็เลยมีของเยอะ
อืม
อืม
อื
<laughs> ทุกคน
ม
เอ๊ะ
ลอย เอาล่ะ
โอเคโอเค
โอเคครับก็เดี๋ยว คลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะแล้ว
อ้าว
อ๋องั้นสองคน
เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันครับ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบ
บ๊ายบาย
นะครับ
าย
<laughs> บินซี่มาทันเว้ย